สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 เด็กๆคะ อยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โรคระบาดโควิด -19 นะคะ ก็ยังมีอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะทำให้พื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ยังเป็นพื้นที่สีส้มอยู่นะคะ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ตั้งใจเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแป้งเช่นเดิมนะคะ ในวิชาภาษาไทย เด็กๆลองฝึกอ่านคำในหนังสือภาษาพาทีแล้วหรือยังคะ นะคะ บางคนอาจจะฝึกอ่านไปเยอะแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งอ่านยิ่งได้ความรู้ เด็กๆจะได้มีคลังคำ มีคำอยู่ในสมองเยอะๆ วันนี้ก็เช่นกัน ครูแป้งจะมาเพิ่มคำศัพท์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าคำศัพท์แต่ละคำอ่านยังไง วันนี้เราจะมาอ่านแจกลูกสะกดคำกัน แต่ก่อนจะไปอ่านนั้น เรามาทราบว่าจุดประสงค์ของ การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้การอ่านแจกลูกสะกดคำในวันนี้ เด็กๆจะต้องเข้าใจพยัญชนะ สระในบทเรียนได้ถูกต้อง ด้านการอ่าน ด้านทักษะกระบวนการ เด็กๆจะต้องอ่านออกเสียงแจกลูก พยัญชนะ สระในบทเรียนได้ชัดเจน และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กๆจะต้องมีมารยาทในการฟังดูและพูด เด็กๆอยู่ที่บ้าน บางคนมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดู แต่บางคนต้องเรียนเอง ฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจ และมีมารยาทในการฟังและดูคุณครูนะคะ ต้องตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ และอ่านไม่ได้ นะคะ และอ่านไม่ได้นะคะ ต่อไป เราจะไปพบกับบทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆคะ ก่อนที่จะมาแจกลูกสะกดคำอ่านสระอา
การแจกลูกสะกดคำสระอา
คุณครูมีวิดีโอสื่อการสอนสนุกๆให้เด็กๆฟัง เราไปฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับพยัญชนะที่เป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำไป น้องๆจำได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง และยังมีใครจำได้ไหมคะ ว่าสระตัวนี้คือสระอะไร และอ่านว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นคือสระอา อ่านว่า อา เอ๊ะถ้าเราเอาพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมารวมกับสระอาล่ะ จะเป็นยังไงนะ ตามไปดูกันเลย กา คำว่า กา มาจากกอไก่ ผสมกับสระอา สะกดว่า กอ อา อ่านว่า กา จา คำว่า จา มาจาก จอจาน ผสมกับสระอา สะกดว่า จอ อา อ่านว่า จา ดา คำว่าดา มาจาก ดอเด็ก ผสมกับ สระอา สะกดว่า ดอ อา อ่านว่า ดา ตา คำว่าตา มาจากตอเต่า ผสมกับสระอา สะกดว่า ตอ อา อ่านว่า ตา บา คำว่า บา มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอา สะกดว่า บอ อา อ่านว่า บา ปา คำว่า ปา มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอา สะกดว่า ปอ อา อ่านว่า ปา อา คำว่าอา มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอา สะกดว่า อ อา อ่านว่า อา แจกลูกสะกดคำที่มีสระอาแล้ว เรามารู้จักความหมายของคำกันนะคะ เริ่มจากคำแรก คือ กา หมายถึง นกตัวสีดำ ร้องกากา นอกจากคำว่ากา จะหมายถึง นกตัวสีดำ ร้องกากาแล้ว ยังหมายถึง ภาชนะสำหรับใส่น้ำ หรือต้มน้ำด้วยนะคะ คำว่า ตา หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่มองหรือดูสิ่งต่างๆรอบตัว นอกจากนี้คำว่าตา ยังหมายถึง พ่อของแม่ด้วย คำว่า ปา หมายถึง ขว้างไปด้านหน้า เช่น ภูผาเล่นปาเป้ากับเพื่อนๆ คำว่า อา หมายถึง น้องของพ่อ วันนี้หมดเวลาแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนการแจกลูกสระอากันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
เด็กๆฟังจบแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ การอ่านแจกลูกสะกดคำสระอา วันนี้เรียนสระอาใช่ไหมคะ ถ้าใครมีหนังสืออยู่ ไหนลองเอาหนังสือขึ้นมาสิคะ ภาษาพาทีใช่ไหมคะ เล่มที่มี ช้างอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วลองเปิดมาดูหน้า7หน้า7เลขหน้าจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ถ้าใครยังไม่สะดวกก็สามารถนะคะ สามารถดูกับคุณครูในจอได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้า7เลขหน้าอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หน้า7นี้นะคะ หน้า7นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูนะคะสระอา สระอานี้นี่คือสระอาของเราใช่ไหมคะ สระอาจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นนี่นะคะ พยัญชนะต้นครูแป้งขออนุญาตใช้สีดำในการขีดพยัญชนะต้น ตัวนี้คือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ นี่กอไก่ตัวนี้คือพยัญชนะต้น เด็กๆรู้จักพยัญชนะต้น รู้จักสระไปในตัวเลยนะคะ วันนี้เราจะลองมาผสมสระอากันนะคะ ถ้าใครอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าใครอยู่ที่บ้านมีหนังสือลองเอานิ้ววิเศษขึ้นมา นี่คือนิ้ววิเศษของเรา ชี้ตามคุณครู ซึ่งคุณครูจะมีปากกาใช่ไหมคะ นี่ในการชี้นะคะ คุณครูก็จะชี้กอ อากา นี่นะคะ นี่คือการอ่านแจกลูกสะกดคำใช่ไหมคะ ต่อไป จอ นะคะ จอ จอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ จอ อา จา ใช่ไหมคะ ขออนุญาตใช้สีแดงนะคะสระอา นี่นะคะ สระจะใช้สีแดง พยัญชนะต้นคุณครูจะใช้สีดำนะคะ ต่อไป ดอ อา ดา นะคะ นี่ ขออนุญาตขีดแต่ว่าสีแดงนะคะ ด้านหลังสระอา ต่อไป ตอ นะคะ ตอ อา ตา รอบแรกนี้ฟังคุณครูก่อนนะคะ ฟังคุณครูก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กอ่านตามนะคะ ต่อไป ปอบอนะคะ บอใบไม้อ่านว่าบอใช่ไหมคะ บอ อา บา นะคะ บอ อา บา ต่อไป ปอ ปอปาอ่านว่าปอ ปอ อา ปา นะคะ คำสุดท้ายค่ะ อ อา อา เห็นไหมคะ พยัญชนะต้นจะเป็นสีดำนะคะ สระคุณครูจะใช้สีแดง รู้จักสระอากันแล้วใช่ไหมคะ สระอาจะเขียนหลังพยัญชนะต้นนะคะ ด้านล่างจะมีคำและรูปภาพให้เด็กๆดู เด็กๆได้อ่านแจกลูกสะกดคำ ได้ฟังมาแล้วในสื่อวิดีโอ ได้รู้ความหมายมากันแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองใช้นิ้ววิเศษชี้ และฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มที่คำที่หนึ่งนะคะ ก อา กา ลองฝึกอ่านนะคะ ก อา กา คำที่สอง จอ อา จา จอ อา จา คำที่สาม ดอ อา ดา ดอ อา ดา คำที่สี่ ตอ อา ตา ตอ อา ตา คำที่ห้า บอ อา บา บอ อา บา คำที่หก ปอ อา ปา ปอ อา ปา คำที่เจ็ดนะคะ อ อา อา อ อา อา อ่านได้แล้วใช่ไหมคะ อ่านแจกลูกสะกดคำอ่านแบบนี้ ส่วนมาอ่านเป็นคำอ่านยังไงดูด้านล่าง เห็นไหมคะ น้องกาพี่กาของเราคำนี้อ่านว่า กา นะคะ กามีสองความหมายใช่ไหมคะ สัตว์ชนิดหนึ่ง หรือ สิ่งที่ใส่น้ำเอาไว้ต้มน้ำ กาน้ำนะคะ อีกา กาน้ำนะคะ อ่านเป็นคำเลยนะคะ ด้านล่างเราจะไม่สะกดแล้วนะคะ ตา นี่ ตาก็มีสองความหมายใช่ไหมคะ ดวงตา หรือ คุณตาเป็นคุณพ่อของคุณแม่เราใช่ไหมคะ คุณตา คำต่อไปเด็กคนหนึ่งกำลัง ปานะคะปาลูกดอกนะคะปาลูกดอกปาของนะคะ และคำสุดท้ายอาใช่ไหมคะอานะคะอานะคะอาที่เป็น คุณ เป็นน้องของคุณ แม่หรือคุณพ่อใช่ไหมคะอานะคะอา ก็ จบแล้วสำหรับการอ่านแจกลูกสะกดคำ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆฝึกอ่านอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านด้วย เพราะตอนเปิดเรียนมา คุณครูจะสอบเขียนตามคำบอกเลยนะคะ ถ้าคุณครูบอกแล้วเด็กๆต้องเขียนได้ เช่น เขียนคำว่าตาอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆก็จะ ต้องเขียนคำว่าตาด้วยตัวเองลงในสมุด ห้ามเปิดหนังสือนะคะ ฉะนั้นขอให้เด็กๆตั้งใจฝึกอ่านสระอาแจกลูกสะกดคำนี้อยู่ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันยังจำได้ไหมคะ ตัวไหนใบโบก ตัวไหนใบบัว สีฟ้านี้ อะไรคะ สีฟ้านี้อะไรเอ่ย พี่ใบ โบก สีน้ำตาล น้องใบ บัว นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านหนังสือเยอะๆ จะได้มีคำคำอยู่ในสมองเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพและรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ